สวัสดีครับ วันนี้หลังจากที่เสาร์ที่แล้วเรา ว่าจะเอารังมิ้มแต่มันเป็นวันพระ วันนี้เราก็จะมาเอาใหม่นะครับ เสาร์นี้เราจะจัดการมันนะครับ โดยมีดอันเดียวนะครับ เตรียมตัวโซเลสได้เลยครับ ดูดีว่าผมจะโดนมาหรือเปล่า ถอยไปถอยไป เอาเรื่องครับ เอาเรื่องครับ แล้วผมก็ได้โซเลสมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ตัวเองถอยไปนะ แล้วแล้วมันก็ได้ เงี้ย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 อยู่ตรงหูผมนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ บ๊ายบาย